ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวเจดนะครับ โคขุนไทบ้านนะครับพามาเบิ่ง บ่อหนูนะครับ ที่เฮ็ดไว้นะครับ นี่นะครับ จากที่หนูมันออกลูกแล้วกัดลูกนะครับ ก็ ผมก็เฮ็ด หม้องหลบหม้องหลีกให้เพิ่นนะครับ เอาอิฐกับกระเบื้องนะครับ เฮ็ดคล้ายๆเป็นบ้านเพิ่นนะครับหลบหลีกนะครับ เพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายใจของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะ บ่ต้องย้านเป็นอันตรายต่อลูกเพิ่นนะครับ เพราะว่าตอนแรกนี่บ่ได้ใส่หยังเลยนะครับ ปล่อย เพราะว่ารับหนูมาก็บ่ฮู้ว่ามันตั้งท้องมานะครับ เปลี่ยนที่อยู่ เพิ่นก็ตกใจนะครับระแวงหวาดระแวงก็กัดลูกเจ้าของตายเบิดเลยนะครับ นี่นะครับ พามาเบิ่งกันเช้าๆนะครับยามเช้า บ่อหนูนะครับ สวัสดีกันยามเช้าๆนะครับ ทักทายกัน เช้าวันจันทร์นะครับมื้อนี้ นี่นะครับ ตอนแรกก็ใส่ก๊อกน้ำนะครับ เมื่อใดนะครับเล่นน้ำเปียกบ่อเปียกคอกเบิด ได้ใส่แบบนี้นะครับ เป็นอ่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่างอาหารนะครับ นอน ให้เป็นยานะครับ นี่เปียกับยาหวานอิสราเอลนะครับ ครับผม นี่นะครับ แต่ละคอกก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแม่พันธุ์2ตัวนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ